สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องทำไมได้รับ ATK ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพียงแค่ชุดเดียว เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าใครที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงโควิดด้วยตนเอง เพื่อรับชุดตรวจแบบ ATK ฟรีนั่นเองค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา หลายคนได้ทำแบบประเมินความเสี่ยงโควิด บนแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วได้รับชุดตรวจแบบ ATK เพียงแค่ 1 ชุดนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่ได้ 2 ชุดเหมือนที่ผ่านมา ในวิดีโอนี้มีคำตอบให้กับทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามรายละเอียดกันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของเราเลยนะคะ หน้านี้ใส่รหัส PIN 6 หลักให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อมาที่หน้าแรกของเป๋าตังแล้วเราก็ถ้าหากว่าของใครไม่มีแบนเนอร์สีเขียวฟรีชุดตรวจโควิดขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถสไลด์ไปทางด้านขวาดูได้เลยนะคะ จากนั้นก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ฟรีชุดตรวจโควิด เมื่อมาที่หน้ารับชุดตรวจโควิดนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นส่วนแรกเลยก็คือ เงื่อนไขในการรับชุดตรวจค่ะ มีเงื่อนไขทั้งหมด 3 ข้อเช่นเคยนะคะ ข้อแรกบอกเอาไว้ว่าทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจ ข้อที่ 2 รับชุดตรวจที่หน่วยบริการ รับได้สูงสุดครั้งละ 2 ชุด แปลว่าอะไร แปลว่า 1 ชุดก็ได้ หรือ 2 ชุดก็ได้ และข้อ 3 ขอรับชุดตรวจได้ใหม่ใน 14 วันถัดไป นับตั้งแต่วันที่ขอรับชุดตรวจค่ะ ทั้งหมด 3 ข้อนี้นี่คือเงื่อนไขหลักๆของเขานะคะ จากนั้นในส่วนที่ 2 นี่จะเป็นเรื่องของการทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจค่ะ แบบประเมินก็จะมี 3 ข้อนะคะ ส่วนที่ 3 ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสแกน QR เพื่อรับชุดตรวจกับทางร้านค้านะคะ ก็จะเป็นกล้องที่จะให้เรากดเพื่อสแกนรับชุดตรวจที่หน่วยบริการนั่นเองค่ะ แต่ว่าตรงนี้เขามีคำแนะนำเอาไว้ค่ะ เราก็สังเกตนิดนึงนะคะ อ่านนิดนึง คำแนะนำเนื่องจากชุดตรวจมีจำนวนจำกัด กรุณาโทรสอบถามหน่วยบริการก่อนไปรับ โดยดูช่องทางการติดต่อได้ที่เมนูหน่วยบริการใกล้ฉัน ก็คือเมนูนี้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ เขาก็จะมีรายละเอียดของร้านค้า มี ชื่อร้าน มีที่อยู่ มีเบอร์โทรศัพท์ มีแผนที่ให้ด้วยเสร็จสรรพค่ะ แล้วก็สามารถโทรไปสอบถามได้ว่าเขามี ATK ที่จะให้เราไปรับได้หรือเปล่านะคะ เผื่อบางครั้งล็อตนั้นอาจจะหมดแล้ว เราต้องรอล็อตใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ และส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆในการใช้งานที่จะให้เราได้ใช้บริการค่ะ เมนูหน่วยบริการใกล้ฉันก็เลือกดูได้ว่ามีหน่วยบริการไหนที่ใกล้เราที่สุดนะคะ แล้วก็ยังคงมี ATK ให้เราไปรับได้ หรือว่าจะเป็นวิธีใช้ชุดตรวจโควิดนะคะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนที่เราได้รับมา ก็จะใช้หลักการในการตรวจ เดียวกัน ถึงแม้ว่าหน้าตาจะแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าใช้วิธีการตรวจภายใต้หลักการเดียวกันนั่นเองค่ะ ต่อมาวิธีการอ่านผลตรวจก็เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วที่กล่องของ ATK ก็จะมีแจ้งเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เมนูนี้ก็คือบันทึกผลตรวจค่ะ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการตรวจ เมื่อเราทำการใช้ชุดตรวจ ATK แล้วก็อย่าลืมบันทึกผลตรวจลงไปให้เขาด้วยนะคะ จากนั้นตรงนี้เป็นเรื่องของประวัติในการที่เรา รับ ATK มาก็จะรวมไว้ในตรงนี้หมดเลย สามารถกดขึ้นมาดูได้นะคะ จะได้รู้ประวัติว่าเราเคยรับ ATK ตั้งแต่เมื่อไหร่ สามารถนับได้เป็นรอบที่เท่าไหร่นะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ ต่อมาค่ะ สำหรับหน้านี้อันดับแรกก็เลือกจังหวัดก่อนเลยนะคะ คลิกที่สามเหลี่ยมขึ้นมา หรือว่าพิมพ์ชื่อจังหวัดลงไปตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ จากนั้นก็จะเห็นว่ามีแบบประเมินทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะ ในกรณีนี้ที่ฝ้ายทำให้ดูก็คือ เราจะประเมินข้อแรกว่าไม่ใช่ คุณมีอาการใช่หรือไม่ตอบว่าไม่ใช่ คือไม่มีอาการ ส่วนข้อที่ 2 ถามว่าในช่วง 14 วันก่อนป่วย คุณอาศัยหรือเดินทางมาจากพื้นที่ที่มีการระบาด โดยไม่ได้รับการป้องกันอย่างเหมาะสมใช่หรือไม่ คำตอบก็คือใช่ ถูกไหมคะ ข้อ 3 ช่วง 2-3 วันก่อนมีอาการ หรือ 2-3 วันก่อนวันตรวจ ว่าพบเชื้อของผู้ติดเชื้อเข้าข่ายหรือผู้ป่วยยืนยัน มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับท่านใช่หรือไม่ คำตอบก็คือใช่นั่นเองนะคะ ก็ต้องระบุความสัมพันธ์ไปด้วยนะ ข้อที่ 3 ก็จะมีตัวเลือกนะคะ หัวข้อย่อยให้เราได้เลือก ระบุความสัมพันธ์ได้เลยว่าเป็นแบบไหนนะคะ กรณีนี้จะระบุเป็นบุคคลที่ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นอันที่ 3 นั่นเองค่ะ จากนั้นเมื่อทำแล้วเรียบร้อยก็ครบถ้วนแล้วนะคะ เราใส่ข้อมูลตามความเป็นจริงเรียบร้อยแล้วนะ กดยืนยันในพื้นที่สีเขียวด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับชุดตรวจโควิดจำนวน 1 ชุดนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่ามีความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สามารถรับชุดตรวจได้ภายในวันที่ทำแบบประเมินเท่านั้น โดยขั้นตอนนี้ง่ายๆ ไปที่หน่วยบริการ หน่วยบริการก็แสดง QR ให้เราสแกน เราก็กดสแกน QR แล้วก็รับชุดตรวจเท่านั้นเองนะคะ ขั้นตอนการรับก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ทุกคนที่เคยไปรับก็จะทราบอยู่แล้ว แต่ว่าใครที่ยังไม่เคยรับเลยก็ดูในคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือวิธีแรกที่ฝ้ายทำให้ดูนะ ประเมินข้อแรกไม่ใช่ แล้วก็ตอบข้อ 2 ข้อ 3 ว่าใช่ ก็จะได้จำนวน 1 ชุดเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งที่ฝ้ายทำการประเมิน ให้เพื่อนๆดูนะคะ เหมือนเดิม เข้าไปที่ แบนเนอร์ฟรีชุดตรวจโควิดได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ ทำแบบประเมินนะคะ ตรงนี้คลิกตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เลือกจังหวัดด้วยค่ะ หรือว่าพิมพ์ชื่อจังหวัดลงไปตรงนี้นะคะ ข้อแรกค่ะ ตอบว่าใช่ทั้ง 3 ข้อเลย ใช่แล้วก็ใส่อาการลงไปด้วยนะคะ มีอาการแบบไหนใส่ได้มากกว่า 1 ข้อค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ในตอบว่าใช่เช่นเดียวกันนะคะ และข้อที่ 3 ก็ตอบว่าใช่เช่นเดียวกัน แล้วก็ เลือกเป็นบุคคลที่ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ คือครั้งที่ 2 ที่ฝ้ายทำตัวอย่างให้ดูนี่คือตอบว่าใช่ทั้ง 3 ข้อเลยนะ แล้วก็กดยืนยันในพื้นที่สีเขียวด้านล่างนี้ไปเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับชุดตรวจโควิดจำนวน 1 ชุดเช่นเดียวกันถูกไหมคะ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เหตุผลก็คือว่าเงื่อนไขใหม่ของเขา ซึ่งทางร้านได้แจ้งเอาไว้นะคะว่า ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานั้น ผู้ที่ทำแบบประเมินเป็นครั้งแรกก็จะได้รับ ATK จำนวน 2 ชุด ตรงนี้เขาก็จะขึ้นให้ระบบจะขึ้นให้ว่า 2 ชุดนะคะ ส่วนอีก 14 วันถัดไป ถ้าหากว่าทำแบบประเมินแล้วไปรับใหม่ก็จะได้ไป 1 ชุดนั่นเองค่ะ ก็จะสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ในเรื่องของการรับชุดตรวจ ATK หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาให้ครั้งละ 1 ชุด 1 ชุด ก็เขาปรับแผนใหม่ตามการระบาดของโรคที่มันมีแนวโน้มลดลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราทำแบบประเมินไม่ได้ตอบใช่ทั้ง 3 ข้อแล้วได้ชุดเดียวนะคะ ขึ้นอยู่กับการปรับเกณฑ์ใหม่ของเขาซึ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ ก่อนหน้าฝ้ายเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าตัวฝ้ายเองเนี่ยครบดิวในวันที่ 15 เมษายน แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสไปรับอีกทีก็คือ 18 เมษายน ซึ่งเป็นการรับครั้งแรกในเดือนเมษายนเนี่ยเขาก็ให้มา 2 ชุดปกติถูกไหมคะ ก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ ถ้าทำแบบประเมินรอบที่ 2 ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยจะต้องได้ 1 ชุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรอบหน้าฝ้ายก็จะต้องได้เพียงแค่ชุดเดียว แล้วรอบถัดไปฝ้ายก็จะได้ 2 ชุดเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ถ้าหากว่าใครทำแบบประเมินเป็นครั้งแรกหรือว่ารอบแรก ก็จะได้รับ ATK 2 ชุด ส่วนถ้าใครทำแบบประเมินเป็นรอบที่ 2 ก็จะได้ ATK 1 ชุด ซึ่งเขาจะแจกให้เราแบบสลับไปเรื่อยๆค่ะ 2 ชุด 1 ชุด 2 ชุด 1 ชุดแบบนี้ต่อเนื่องไปนะคะ เพราะฉะนั้น 14 วันนับจากวันที่เรารับไปครั้งแรก ก็จะสามารถติดต่อรับได้ใหม่นั่นเองค่ะ หรือว่าทำแบบประเมินใหม่เพื่อไปรับได้ใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมก็แล้วกันค่ะ ฝากให้ทุกคนได้รักษาสุขภาพของตัวเราเองด้วย ถึงแม้ว่าโควิดจะเริ่มซาลงมาแล้วก็ตามนะคะ แต่เราก็จำเป็นต้องรักษาสุขภาพตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเช่นเคยค่ะ กาดอย่าตกก็แล้วกันนะคะ ยังคงห่วงใยในทุกๆคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้ฝ้ายด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ